แกงจืดตำลึงใส่กระดูกหมูนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หญิงมีวิธีการปลูกต้นตำลึงง่ายๆ มาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ค้างตำลึงที่แม่หญิงทำรอบแรกนะคะ เพื่อนๆ ก็ได้เก็บทานตลอดนะคะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเช้าแม่หญิงเพิ่งเก็บไปนะคะ ก็ไปทำแกงจืดตำลึงกระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงเอาภาพให้เพื่อนๆชมนะคะ รดน้ำเช้าเย็นก็แป๊บๆก็ได้ทานแล้วนะคะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยอดค่ะเพื่อนๆ ค่ะที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะคะแม่หญิงทำแกงจืดนะคะ ก็เราเก็บใหม่ๆเนาะจากต้นแล้วก็ไปทำกับข้าวเลยหนึ่งวิตามินสดๆแน่นอนนะคะปลอดสารเคมีแน่นอนค่ะ แล้วก็ปลอดฟอร์มาลีนนะคะ เพราะผักน่ะเราเก็บไม่นานมันก็จะเหี่ยวเนาะค่ะแม่หญิงเคยทำคลิปมาแล้วนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ แล้ววันนี้แม่หญิงจะขยายเพิ่มเนาะเพราะว่า มีเมนูนึงนะคะแม่หญิงเห็นเพื่อนๆในเฟซทำนะคะ ก็จะเป็นตำลึงผัดไข่ ซึ่ง ค้างขนาดนี้ค่ะแม่หญิงจะไม่พอทำผัดไข่เนาะเพราะตำลึงอ่ะมันจะยุบมากใช่ไหมคะแม่หญิงก็เลยจะมาขยายแล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ ถามว่าวิธีปลูกตำลึงอ่ะขอดูชัดๆหน่อยได้ไหม ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตามแม่หญิงมาค่ะ
Action.
ค่ะมาดูกันนะคะว่าแม่หญิงเอาตำลึงมาจากไหนนะคะ นี่ค่ะก็คือนกเขามาเอื้อเนาะเขาก็เกิดขึ้นเองนะคะแม่หญิงก็เด็ดยอดไปแล้วนะคะ นี่เราก็จะมาดูว่า ต้นอยู่ตรงไหนนี่ค่ะเพื่อนๆ เขาจะเกิดเองง่ายๆเลยเนาะ แม่หญิงก็ทำง่ายๆเลยค่ะถอนค่ะ ดึงขึ้นมาเลย ดึงหัวหรือเง่าเขานะคะขึ้นมา แล้วเมื่อเช้าตอนแม่หญิงมาเก็บตำลึงนะคะแม่หญิงเห็นตรงนี้ นี่นี่ค่ะ ส่วนที่เขาไหลไปนะคะเขาก็อยากเกิดเป็นต้นเนาะเพื่อนๆเห็นรากไหมคะ แม่หญิงก็เลยได้ไอเดียนะคะอ๋อเดี๋ยวเราจะปลูกเป็นแนวนอนยาวๆนะคะเราจะได้ปริมาณต้นเพิ่มขึ้น นี่นะคะบางทีแม่หญิงก็เรียนรู้ไปตามธรรมชาตินะคะเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องสังเกตด้วยนะคะเนี่ยเมื่อเช้ามาเด็ดยอดตรงนี้นะคะไปแกงจืดนะคะ เออ เดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะไปค่ะ ไปค่ะมาค่ะอยู่นี่แหละแม่หญิงอะ แม่หญิงรีบถอนแล้วก็รีบปลูกนะคะเพื่อคงความสดของกิ่งเขาเนาะ โอเคมาปลูกกันค่ะนี่ ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากค่ะ แต่ หัวนี้นะคะนี่ค่ะแล้วก็เอาดินกบๆลงไปค่ะ แต่กิ่งเนี้ยเขาจะมี ที่เขาไหลแล้วก็มีรากยาวๆนะคะ แม่หญิงจะเอา ดินกบๆเป็นระยะระยะไปนะคะ ส่วนที่เป็นยอดก็จะเอาขึ้นมาพันข้างบน อย่างนี้นะคะ แต่ก็เหมือนเหมือนคลิปคราวที่แล้วค่ะ ถ้าเรา สะเทือนเขามากๆอ่ะ กิ่งเขาก็อาจจะแบบ ซบไปแล้วก็ที่จะแตกขึ้นมาใหม่จริงๆก็คือตรงเง่าหัวที่เราปลูกนี่นะคะ ก็พัดพาดไว้อย่างนี้ละค่ะ ไม่ได้ต้องมัดหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวมือเขาก็จะมาคอยจับแล้วก็พันกิ่งเอาเองนะคะ พันๆช่วยๆเขาหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็ส่วนที่เป็นรากตรงนี้นะคะ ที่ เขาไหลไปนะคะ แล้วก็เกิดรากเพื่อที่จะขึ้นต้นใหม่นะคะ แม่หญิงก็จะขุดดินแล้วก็กลบเขาค่ะ ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาวางไว้นะคะ แล้วก็กลบไปค่ะ อาจจะ ง่ายๆนะคะ ปลูกตำลึงก็แค่หา ต้นพันธุ์จากในสวนเรานี่แหละค่ะ อย่างเงี้ยแม่หญิงคิดว่าอาจจะไม่เกิดนะ แต่แม่หญิงก็จะลองดูนะคะ เพราะว่าเสียดายเขา นี่นะคะ เราก็ลดการคายน้ำนะคะ เป็นเหมือนปักชำอะค่ะเพื่อนๆ ระยะสั้นๆเรามาทดลองไปด้วยกันนะคะ ก็เอากลบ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 เนาะ เรียนรู้จากธรรมชาตินะคะ เพราะเขาสามารถ เอ่อลงรากได้ก็แปลว่าเดี๋ยวเขาจะแตกต้นขึ้นมาได้นะคะ ดูจากกอเก่านะคะ เนี่ย รากใหญ่ขึ้นปมแล้วค่ะ อย่างสวนแม่หญิงนะคะ ก็จะมีต้นตำลึงอ่ะขึ้นอยู่ ทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามีตรงไหนบ้าง เวลาแม่หญิงทำสวนนะคะ พอเห็นต้นตำลึงแม่หญิงก็จะเว้นไว้เพื่อที่จะเอาต้นพันธุ์มาปลูกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ต้นตำลึงของแม่หญิงเกิดเองนะคะ ก็โดยน้องนกนะคะเขามาอื้อเนาะ เพราะว่าเขาไปกิน เมล็ดตำลึงที่สุกมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีตรงไหนบ้าง นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ คือ นี่ อันนี้ก็เกิดเอง พอนกเขาเกาะจากกิ่งข้างบนนะคะ แล้วเวลาเขาอื้อนะคะ นี่นะคะ คือต้นตำลึงนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้จักว่า เอ๊ะ อันไหนคือต้นตำลึงเราจะเหลือไว้หรือเราจะถอน อย่างพวกเนี้ย เห็นเขาว่าต้นกระสังก็ทานได้นะคะ แต่แม่หญิงก็ถอนค่ะ นี่นะคะ สวนแม่หญิงก็จะมีหญ้ามีอะไรรกๆบ้างเนาะ ก็ ทำสวนแบบอินทรีย์นะคะ สวนเล็กๆค่ะ สวนของหมู่บ้านจัดสรร นี่นะคะ ต้นตำลึง เนี่ยแม่หญิงก็หมายตาไว้แล้วนะคะ ว่าจะเก็บตรงนี้ไว้ ไปค่ะ ไปดูกันต่อ ค่ะ อย่างแปลงปลูกข้าวโพดของแม่หญิงนะคะ ก็ยังมีตำลึงค่ะ แม่หญิงจะถอนหญ้านะคะ อย่างพวกหญ้าเนี่ยแม่หญิงจะถอนออก แต่ว่าต้นตำลึงเนี่ยแม่หญิงจะเก็บไว้ นี่ค่ะ ต้นตำลึงเนาะ นี่ไซส์นี้นะคะ ไซส์เล็กนะคะ เราจะยังไม่ถอนนะคะ แม่หญิงจะรอให้เขาจนปากเขาเลื้อยนะคะ ค่อยถอนไปปลูกเนาะ นี่ แหล่ง แหล่งต้นพันธุ์แม่หญิงนะคะ มีตรงนี้อีกค่ะ อันนี้แปลงเก่าผักบุ้งนะคะ เพื่อนๆที่แม่หญิงเคยทำวิธีการปลูกผักบุ้งง่ายๆเพื่อนๆดูนะคะ นี่ตัดไปสองรอบแล้วแหละ รอบนี้ก็คงตัดอีกทีก็คงรื้อแปลงแล้วนะคะ นี่ มีนี่ค่ะ แม่หญิงรอให้โตอีกกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ต้นตำลึงเห็นไหมคะ เราไม่ต้องถอนเขาออกค่ะ เขาก็อยู่ด้วยกันได้ ไม่ได้แย่งแบบปุ๋ยสักเท่าไหร่อะนะคะ แม่หญิงก็เก็บไว้ นี่ค่ะ ก็จะมีรอบบ้านเลยนะคะ ที่น้องนกเขามาเอื้อป่าไปดูกันต่อค่ะ นี่นะคะ ตรงเดิมนะคะ ที่แม่หญิงดึงไปเมื่อตะกี้นะคะ น่าจะเป็นกิ่งเขาแล้วก็ลงหัวลงต้นนะคะ นี่ อันนี้แม่หญิงจะไปปลูกแล้วค่ะ นี่ โอเค ไปกันค่ะ อีกต้นหนึ่งที่ได้มาเนาะ แม่หญิงก็จะปลูกใกล้ๆกับส่วนของค้างนะคะ ชึบ นี่ แล้วก็กลบค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำกันนะคะ ตำลึงก็ชอบน้ำนะคะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็พันไปตามต้นนี้เนาะ นี่ ไม่ยากเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเค อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วรดน้ำนะคะเพื่อนๆ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ตำลึงเขาชอบน้ำนะคะ ยอดจะได้อวบๆชุ่มๆนะคะ แม่หญิงชวนเพื่อนๆมาลองปลูกตำลึงทานดูนะคะ ไม่ยากเนาะเพื่อนๆ เนี่ยปลูกไม่นานก็จะได้ตำลึงทานนะคะ ได้ผักปลอดสารทานในบ้านด้วยนะคะ ยังไงแม่หญิงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจแม่หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะ แม่หญิงมาอัปเดตตำลึงให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่ค่ะ ที่เราปลูกกันรอบที่แล้วเลยนะคะ ขึ้นค้างใหม่แล้วก็ดึงจากรอบๆบ้านมาปลูก แล้ววันนั้นแม่หญิงไปต่างจังหวัดค่ะ บ้านคุณย่า แม่หญิงไปขุดเหง้าจากบ้านคุณย่ามานะคะ นี่ค่ะ แค่วางๆนอนๆไว้อะ นี่คือหัวเขานะคะเพื่อนๆ เนี่ย รากเกิดแล้วค่ะ ตำลึงเขาขึ้นง่ายนะคะ ขอแค่ว่าชุ่มน้ำหน่อยแล้วกัน เขาเป็นพืชอวบน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ รากเริ่มมาแล้วตามข้อนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ปลูกง่ายจริงๆ แม่หญิงอยากชวนเพื่อนๆปลูกค่ะ อย่างเราไปต่างจังหวัด ถ้าเห็นเง่าเขาอะค่ะ ดึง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 มาได้เลย เนี่ย แม่หญิงปลูกเสาร์ที่แล้ว วันนี้วันศุกร์ หนึ่งอาทิตย์พอดีค่ะ ขึ้นยอดใหม่แล้วค่ะ นี่นะคะ ก็ นี่ค่ะ อันเนี้ยที่อยู่บนค้างนี่คือรุ่นที่ปลูกให้ดูรอบที่แล้วนี่นะคะ โอเค นี่เดี๋ยวแม่หญิงจะจบคลิปแล้วค่ะเพื่อนๆ ยังไงลองปลูกดูนะคะ ได้ผักปลอดสารทานเองในบ้านเราเนาะ ขอแค่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ มีเวลารดน้ำเขาหน่อยเนาะ เขาชอบน้ำ แม่หญิงมีโครงการจะขยายเพิ่มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องนกเขาก็มาอื้อเบี้ยไว้เยอะแยะเลยค่ะ กะว่าถ้าเหลือทานก็จะได้ขายนะคะ ขายเพื่อนบ้านในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ผักปลอดสารเนาะ ใครมีลูกเล็กนี่เอาไปต้มๆบดๆนี่สารอาหารเยอะมาก แล้วปลอดภัยจริงด้วยค่ะ นี่ชวนเพื่อนๆมาปลูกนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หญิงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะคะ เพื่อนๆลองปลูกดูค่ะ ง่ายๆเลยไม่ยากเลยค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชมยอดนี้สวยๆใกล้ๆ บ๊ายบายค่ะ